สวัสดีครับ ผมนี่ Hasan Abubakar นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเกี่ยวกับ ถอดเสาเสื้อ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีถอดเสื้อถอดยังไง เดี๋ยวผมจะ สอนครับ หรือเป็นแนวทางในการถอด เสาเสื้อ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีนี้แน่นแค่ไหนมันก็ออกนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้มันจะมีน็อตเบอร์ 12 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของ NSR ครับ NSR Dash Nova และก็ Smile มันก็ใช้เบอร์ 12 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราก็เอาเบอร์ 12 ขันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาประแจ ตามด้วยน็อตเบอร์ 12 ครับ วิธีนี้แน่นแค่ไหนก็ออกนะครับ ตามด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ เบอร์ 12 เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการล็อก อย่าให้มันหมุนตามนะครับ ต่อมาเราก็ขันน็อตเบอร์ 12 ตัวล่างนี่ครับ หมุนตามเลยครับ หมุนออกเลยครับ เห็นไหมครับ แน่นแค่ไหนก็ออกนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ วิธีถอดก็ถอดอย่างนี้ครับ ขันออกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็หลุด โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เสาเสื้อของผมก็ได้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะถอด ไอ้น็อต2ตัวนี้ให้มันออก วิธีถอดก็เหมือนกันนะครับ ผมจะล็อกตัวหนึ่งแล้วก็ขันตัวหนึ่งนะครับ มันก็อยู่ลักษณะนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Hasan Abubakar นะครับ สวัสดีครับ